เป็นอยู่บ่เอาแก้มึงกันน่ะใส่โตกุ้ง
เป็น
ซ้ายบ่เห็นเดี๋ยวบ่เห็นจอย เอ็งสั่น พร้อมกันหมดเลยค่ะเอาลงไปแช่หมดเลยค่ะ
เทลงเลย เทลงไปเลยใช่ไหม
Yes sir
โอ้
โอ้ยมีแต่ผักกะหล่ำตัวนี้ว่าได้แท้ <laughs> เอามีดมาปาดอันนี้แล้วเร็ว
เอามันแข็งแม่นบ่
เห็ดหูหนู ฉีกก็ได้ฉีกก็ได้ไม่เป็นไร
สีกนะคะ
ว่าได้แท้มีแต่ผักกะหล่ำตัวนี้30 บาทบ่คุ้มเด้อนี่แบบนี้เห็นบ่
แบบนี้
ได้ไหม
ได้อยู่
ได้ ฮะ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ ฮู้จักฮอด YouTube ยูแท็บปานนั้นบ่ยอน
หูจ้า ตอนนี้กำลังจะถ่ายนะคะ
ตอนนี้กำลังดังไฟอยู่ค่ะ
กำลังดังไฟนะคะ ไฟแรงมาก มีควันด้วยนะคะ
ไข่ก็ผัดอีก จบทอดไข่ก่อนเด้อจังผัด
แกงจืด
รอ
อ้าวลงมือปฏิบัติ
ยัง
<laughs> ไฟคือบอลูก นี่ อุ้ยเตี่ยไข่ร้านนี้ไม่สดอ่ะดูดิ
ทำไม
เนี่ยเห็นไหมมันมีตุ่มๆแบบเนี้ย เนี่ยแสดงว่าไข่มันไม่สดมันนานแล้ว
ไข่ว่า
มันระบาดนี่ไข่ขาวเห็นบ่ไข่ขาวมันบ่เป็นอันนั้น
มันเป็นเหยื่อ
มันเป็นไข่ไก่เออมันเป็นไข่เกามันเป็นเหยื่อมันบ่เตาเออ
ไม่ต้องยืด
อันนี้เขาใส่น้ำปลานิดหน่อยนะใส่น้ำปลาอย่างเดียว
เออ
ลองทดลองสูตรนี้มั้งเด้อแล้วก็หมูสับน้อยนึง
ถ้าเป็นแง่ทองก็ใส่น้ำปลากับผงชูรส
ถ้าใส่หมูสับหลายมันบ่อันนั้น ไข่มัน ร้อนยั่งทดสอบพากให้ป้าเด้อป้าเฮ็ดอีหยังแน่ หนูเป็นคนพากเด้อเพราะว่าป้าอยู่ไกลกล้องป้าพากบ่ถึง
ถึง
เข้าใจบ่
เข้าใจ
เอาลง
เอาลง เออ
ได้ยังซ้ำนี่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้ยัง
ได้แล้ว
ทอดเป็นอยู่
จวด โอ้ย
มันยังไม่ร้อนคักเลยเนี่ยเห็นไหมโกหก โกหกกันชัดๆเลยอ่ะ
มันแบบฟูมาก เคลียร์ออกเคลียร์ออก
ห่วย อย่าตื่นเจ้าของ
เคลียร์ออกให้หมูมันไปทั่วทุกแผ่น
โอ้
เอาคือขวนค่ะ เดี๋ยวเขาจมเหม็นควันไฟอีกในผู้กิน
ไม่อยากมีคนไฟที่จังเลยจ้ะ
เออ
อย่าหยองคนมันดอกเลย
เตาฟืนก็ต้องเหม็นควันไฟตัว อ่ะบอก
นี่จังลูกของแท้
เป็นตาแซ่บบ่
มา
จีบ
ไหน น้ำผิด
มันพิซซ่า
เหมือนพิซซ่า โอ้ คือว่าอาหารเมืองนอกแถววะ
ป้าจะเฮ็ดหยังนะ
ฮะ
เอา
ฮะ
พิซซ่า
เอาแล้วดูแล้วมันคืออะไรเนี่ย เมืองแล้วมันคืออะไร
พิซซ่า
พิซซ่า
เออ
แมน
พี่สาวเป็นเมาบ่า
แมนแมน
คิดว่ายังแต่ขึ้นอ่ะพริก
ว้า
กระทะเปลี่ยนเลยเขาบอก
เอาขึ้นมาไหวแท้
ไว้ยังนอดจนค่ำ
ดีไหม
ดี
Very good.
Very good.
Very good.
ให้มาบันน้องเมืองดูเด้อมันสิอ้วนให้มาบันน้องเมืองดูเด้อมันสิอ้วน
คันเลี่ยงแล้วเด้
อ้วนกะซา
สุกยางสุกยาง
เอาอยู่บ่ เทสว่ามันสุกหรือยังก็มันไม่มีน้ำไหลออกมาแล้ว เราใช้ตะหลิวข่มแบบนี้นะเด็กๆนะ
สุกแล้วมั้ง
อุ้ย
อู้อู้มันไม่มีน้ำออกมาแล้ว แสดงว่ามันสุกแล้วจ้า
มีฟองด้วย
แต่ให้มันหมสักนิดหนึ่งนะคะ
โอ้โหเลย
เข้าใจไหมคะคำว่าหมคืออะไร
No.
Why ไม่เข้าใจคำว่าหม จานเฮาบ่มีใบใหญ่ซ้ำนี่เด้อเพราะฉะนั้นเฮาสิพับลงได้บาดนี่
สภาพเป็นตาคม
ไข่ซีซัน
ผักเป็นผักโฮมจ้ะ
นี
นี่่
อู้พอดีเลยพอดีเลยจานมาจานมาจานมาชู
ไม่แล้วล่ะ ห่ออันนี้นะ
เอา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 ไฟแบบแห้งวู้เห็นปะ
โอ้ยใหญ่แฮะ
เห็น
แซ่บปะ
เนี่ย
บ่ล่างเด้กระทะกระไดนี่ เมนูถัดไป เมนูถัดไป
ถือไปไว้ในบ้านก่อน
กระเทียมลงไป
ต่อไปก็ใส่พริก
ต่อไป
ใส่กุ้ง
What is it?
วัดที่อีท
กุ้ง
กุ้ง
Yeah. Trim trim.
ยา
โว้
แรงมาก
อร่อยมาก
สุกไปแล้วหลายตัว
อร่อยมาก อร่อยมากไหม
อร่อยมาก
บานนี้ป้าสิตักขึ้นก่อนเด้อให้ผักสุกซะก่อนเฮาจังสิเอาใส่เดี๋ยวกุ้งเฮาหดเหมือนเข้าใจบ่
เหลือตัวเดียวที่ยังไม่
ฮะ
เหลือ
นี่
หลายตัวที่สุกอยู่นะ
ตักขึ้นก่อนนะคะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะหดเหมิดนะคะ
ป้าก็บอกอยู่
เออ แล้วก็ผัก
ใส่ผักค่ะ
โย่บนกระมังเลย อุตส่าห์บอกว่าได้ผักถือกันจี <laughs> มีแต่กระหลำ <laughs>
ไหนจะกะหล่ำ
ผักแพงได้แบบนี้มีแต่กะหล่ำ What it is?
วัดอีทอีท
ชูก้า
Yes sir. สองช้อนชาพอบ่น้อ
จืด
น้ำปลา
What it is?
วัดอีทอีทน้ำปลา
ซอสฝาเขียว
น้ำปลา
อันนี้ซอสปรุงรส
ซอสฝาเขียว
หรือว่าซอสถั่วเหลือง ซอยซอสซอยซอส
สวยสวย
ซอสถั่วเหลืองจะเป็นสีเขียว
ซอยซอส
เอ้ยสีดำ
What it is?
หอยนางรม
หอยซอสหอย ซอสหอยนางรมหรือ oyster sauce ใส่ลงไปเยอะๆจะได้อร่อย
โอ้ยปลา
สองช้อนพออยู่บ่
แต่ไม่เข้มข้น
สองช้อนโต๊ะ
มันเค็ม
มันเข้มข้นตัวนั้นมันจะเข้มข้น
ไม่เข้มข้นหรอก
ใส่พริกไทยไหม
ไม่มี
ไม่มี
มันมีอยู่พริกไทยป่นจะใส่ไหมล่ะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่ก็ไม่ใส่ นี่ข้าวตากฝนจริง
หอมมากนะจ๊ะหอมมากจ้า
หอมมากเลยจ้า
กิน หอม น้ำมาจ้ะ
น้ำลงไปหน่อยหนึ่งค่ะ ใส่นิดเดียวก็พอนะคะ หรือว่าผู้ใดอยากซดน้ำโกโก้ก็ใส่ได้หลาย
จะมีน้ำด้ว่ยนะ
นี
นี่เราจะสดน้ำเนาะ
ทำไม
ให้ซดน้ำโกโก้ก็ใส่ได้หลาย
ไปน้ำมันจะเป็นสีน้ำตาลเนี่ยน้ำมันดำ
ฮะ ก็มันเป็นน้ำซอสไง
น้ำซอสหอย
แล้วก็ใส่
ใส่กุ้
สำหรับคนอื่น
กุ้ง
ง
What it is?
วัดอีทอีทกุ้ง
Trim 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 ใส่ลงไป
ชิม
อุ้ยบักลายเลย
ใช้มาหน่อยแบบเยอะ กุ้งจักบาทอ่ะถ้าซื้อมา70 บาทมั้งประมาณ70 บาท
ถูกนะ แต่ไม่
นี่ ว้าวก็ให้มันดูดน้ำผัดเข้าไปสักก่อนจักน้อยหนึ่ง เอาออกพอแล้วมันสิยุบ เป็นตาแซ่บบ่
เป็น
ฮะ
แต่หนูอยากชิม
ไปเอาช้อนมาซิมดิล่ะเร็วๆ
ตักน้ำมันบ่
ฮะ
ตักน้ำมันบ่
อ้าวหนูสิซิมอิหยังหนูก็ตักอันนั้นซิมกุ้งก็ตักกุ้งซิมเห็ดก็ตักเห็ด ซิมอันนั้นแม่นบ่
อร่อย
แซ่บไหม
แซ่บ
<laughs> แซ่บอีหลีบ่อย่าตั๋วเพิ่นเด้เด็กน้อยตั๋วบ่ได้เด้
แซ่บ
แซ่บ <laughs> ฮ้อนบ่ <laughs> สิบ่ฮ้อน